สวัสดีค่ะ ติวสังคม EP 35 วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยานะคะ ซึ่งใน EP ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงในสมัยสุโขทัยกันไปแล้วนะคะ ถัดมาจากสุโขทัยก็เป็นของอยุธยานั่นเอง แน่นอนว่าเราจะไม่มาเล่ากันยาวๆ เป็นประวัติศาสตร์เรื่องยาวๆ แน่นอนนะคะ สไตล์ของเราเนี่ยต้องเรียนไป short note ไปใช่ไหมคะ ก็จะย่อมาให้เหลือแค่ ประมาณ 4 ด้านเหมือนเดิมเนาะเหมือนสุโขทัยเลยนะคะ สั้นๆง่ายๆ จดแล้วได้ใจความจำได้สอบได้แน่นอนค่ะ มา คุยไว้ขนาดนี้มาเริ่มกันเลยดีกว่า ด้านแรกนะคะที่เราจะพูดถึงในสมัยอยุธยาเนี่ยก็คือด้าน การเมืองการปกครอง ด้านการเมืองการปกครองนะคะ ในสมัยอยุธยาเนี่ยก็ จะมีความคล้ายคลึงกับในสมัยสุโขทัยนะคะ เพราะว่าสืบก็แบบว่าได้รับอิทธิพลสืบทอดสืบต่อกันมาเนาะ ก็คือเป็นแบบ สมบูรณาญาสิทธิราช แบบเทวราชาต้องมีหมายเหตุข้างหลังนะคะ เพิ่มเติมว่าเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชแบบเทวราชานะคะ ซึ่งแบบนี้นะคะมันคือแบบเดียวกับ สุโขทัยเนาะ แต่ว่ามีเพิ่มเติมมานะคะที่แตกต่างจากสุโขทัยเนี่ยก็คือ มี แบบที่เรียกว่ามีส่วนกลาง ส่วนกลางนี้คือ จตุสดมนั่นเอง คุณชื่อไหมคะจตุสดม จตุสดมคือ4อย่าง 4อย่างของส่วนกลางเนาะ ท่องกันต้องเคยท่องกันบ้างเลยเนาะ มีอะไรบ้าง เวียง วัง คลัง แล้วก็นานั่นเองนี่คือจตุสดมนะคะ เวียงวังคลังนา ง่ายๆแค่นี้เลย ว่าด้านการเมืองการปกครองของอยุธยาเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากสุโขทัย แต่ว่ามีความแตกต่างกันตรงที่อยุธยาเนี่ยมีระบบส่วนกลางเพิ่มขึ้นมา ซึ่งเรียกว่าจตุสดม และสามารถแยกได้เป็นเวียง วัง คลัง แล้วก็นานั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละอันเนี้ยก็คือจะดูแลด้านต่างๆ เกี่ยวกับ เมืองเนาะ เวียงเนี่ยก็คืออาจจะหมายถึงการดูแลเรื่องทั่วๆไปในเมือง วังก็เป็นในวังเนาะ คลังนี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน ส่วนนาเนี่ยก็เป็นดูเรื่องพื้นที่การเกษตร การ ทำเกษตรอะไรแบบนี้เนาะ นี่อธิบายคร่าวๆนะคะ ก็จำไปเท่านี้เนาะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะที่พูดมา การปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชแบบเทวราชา แล้วก็มีส่วนกลางจตุสดมเนี่ย อันนี้เป็นการเมืองการปกครองในสมัย ตอนต้น ตอนต้นของอยุธยานะคะเรามีตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลายเนาะ ซึ่งแบบนี้ทั้งหมดนะคะ มันคือแบบของตอนต้นนั่นเอง ต่อมาเรามาดูการเมืองการปกครองในสมัย ตอนกลาง ซึ่งตอนกลางนะคะก็จะเป็นในสมัยของ พระบรมไตรโลกนาถ เคยคุ้นชื่อบ้างไหมคะ สมัย การเมืองการปกครองในตอนกลางเนี่ยจะเป็นในช่วงสมัยของพระบรมไตรโลกนาถ ซึ่งก็จะมีการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง จดตามได้เลยนะคะ รวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็จะแบ่งแยกหน้าที่ขุนนางนะคะ ออกเป็น2ฝ่ายด้วยกัน ฝ่ายแรกนะคะเรียกว่า สมุหนายก ส่วนฝ่ายที่2คือ สมุหกลาโหมนั่นเอง มีสมุหนายกกับสมุหกลาโหมนะคะ ซึ่ง2อันนี้ก็ทำหน้าที่แตกต่างกัน ก็คือสมุหนายกนะคะจะทำหน้าที่ ดูแลฝ่าย พลเรือน ส่วนสมุหกลาโหมนะคะจะดูแลฝ่ายอะไร เหมือนกระทรวงกลาโหมในปัจจุบันเนาะ ก็คือดูแลเกี่ยวกับ เรื่องทหารนั่นเอง อันนี้ก็คือแบบตอนกลางนะคะ ที่อยู่ในช่วงของสมัยพระบรมไตรโลกนาถ โดยจะทำการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แล้วก็แบ่งออกเป็นแค่2ฝ่ายเนาะ ก็คือ สมุหนายกกับสมุหกลาโหม ซึ่งก็จะดูแลฝ่ายพลเรือนกับฝ่ายทหารเนาะ แบ่งหน้าที่กัน ต่อมาในตอนปลาย มีตอนต้นตอนกลางแล้วก็นี่ตอนปลายแล้วนะคะ ตอนปลายจะเป็นสมัยของ พระเพทราชา พระเพทราชานะคะ ท่านต้องการที่จะ ลดอำนาจของขุนนางลง ซึ่งท่านก็ทำโดยการ มีการแบ่งหน้าที่ใหม่เนาะของสองด้านที่เดิมมีอยู่ เดี๋ยวจะเขียนต่อตรงนี้นะคะ อันแรกนะคะยังเป็นชื่อเดิมอยู่ก็คือ สมุหนายก สมุหนายกนะคะก็ แล้วก็อีกอันนึงก็เหมือนเดิมอยู่ก็คือสมุหกลาโหม ชื่อยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าหน้าที่ข้างในเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าท่านต้องการที่จะลดอำนาจของพวกขุนนางเนาะ ก็สมุหนายกนะคะ หน้าที่เนี่ยก็จะกลายเป็น ดูแล หัวเมือง ฝ่ายเหนือ ส่วนสมุหกลาโหมนะคะ ก็จะกลายเป็นดูแลหัวเมือง ของฝ่ายใต้ ซึ่งการดูแลหัวเมืองนี้นะคะก็คือทั้งดูแลทั้งทหารทั้งพลเรือนเลย คือเดิมเนี่ยเราแบ่งกันว่าฝ่ายหนึ่งดูทหารฝ่ายหนึ่งดูพลเรือนถูกไหมคะแต่ว่าพอมาในสมัยพระเพทราชาเนี่ยท่านก็ได้ทำการเปลี่ยนแปลงให้สมุหนายกไปดูแลหัวเมืองฝ่ายเหนือ สมุหกลาโหมไปดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้โดยทั้งสองที่เนี่ยก็คือดูแลของตัวเองในฝ่ายเหนือหรือฝ่ายใต้เนี่ยทั้งทหารแล้วก็พลเรือนเลย แบ่งกันที่เขตการดูแลเนาะว่าเขตดูเขตเหนือกับเขตใต้เนาะแต่ว่ากลุ่มคนที่ดูแลเนี่ยดูแลเหมือนกัน นี่นะคะก็จบแล้วในเรื่องของ การเมืองการปกครองในสมัยอยุธยาเนาะซึ่งแบ่งได้เป็น3ช่วงมีตอนต้นตอนกลางแล้วก็ตอนปลาย ต่อมานะคะจะพาไปดูด้านของ เศรษฐกิจ เศรษฐกิจในสมัยอยุธยา เป็นยังไงบ้างก็ จะมีการเน้น เกษตรกรรมถูกไหมในสมัยก่อนเรายังมีแต่การปลูกพืชปลูกผักปลูกข้าวเนาะซึ่งแน่นอนพืชสำคัญของเราเลยก็คือข้าวนั่นเอง ทำนากันอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เรามีระบบ กรมพระคลังสินค้า ซึ่งกรมพระคลังสินค้าเนี่ยนะคะคือเอาไว้สำหรับการค้ากับต่างประเทศเนาะ ในสมัยนั้นเนี่ยเราใช้ระบบการค้าแบบ ผูกขาดนะจำตรงนี้ไว้นะคะ ว่าในสมัยอยุธยาเรามีการค้าโดยเป็นระบบของกรมพระคลังสินค้า ซึ่งเรียกระบบนั้นว่าแบบการค้าแบบผูกขาดนั่นเอง และประเด็นสุดท้ายที่สำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะก็คือ ในสมัยอยุธยาเนี่ยเรามีภาษี 4 ชนิดด้วยกัน4 ชนิดนี้มีอะไรบ้างอันแรกนะคะเรียกว่า จะกอบจังกอบอะไรเงี้ยนะคะ มันจะเขียนอย่างนี้นะคะจะกอบ อันที่สองเรียกว่าอากร อันที่สามนะคะเรียกว่าฤชา และอันสุดท้ายเนาะเรียกว่าสวยนั่นเอง ซึ่งตรงนี้จะไม่ลงรายละเอียดมากนะคะแค่ให้พอรู้นะว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยเศรษฐกิจมีประเด็นหลักๆประเด็นสำคัญอะไรบ้างเนาะ ต่อมานะคะจะไปพูดในด้านของ สังคม ด้านสังคมในสมัยอยุธยานะคะ เด่นๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องการ แบ่งชนชั้น มีการแบ่งชนชั้นกันเนาะ หรือที่เรียก ชื่อเต็มๆเนี่ยว่าระบบศักดินานั่นเอง ระบบศักดินานี่ก็คือการแบ่งชนชั้น การแบ่งชนชั้นของคนอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าสูงสุดจะต้องเป็นใคร เบอร์หนึ่งเลยจะต้องเป็น คิงถูกไหมหรือว่า เขียนเต็มๆเนาะก็พระมหากษัตริย์ อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยนะคะ อันนี้คือเบอร์หนึ่งเลยนะคะ คิงหรือว่าพระมหากษัตริย์นั่นเอง ต่อมานะคะ รองลงมาจากพระมหากษัตริย์ก็ต้องเป็นพวก เจ้านาย เจ้านายในที่นี้คือ ก็จะเป็น พระบรมวงศานุวงศ์ เจ้านายนะคะในที่นี้ก็คือหมายถึงพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเอง มีพระมหากษัตริย์แล้ว มีพระบรมวงศานุวงศ์แล้ว ถัดมาก็คือพวก ขุนนางพวกขุนนางข้าราชบริพารเสนาบดีทั้งหลายเนาะ ก็จะอยู่ในกลุ่มนี้ กลุ่มของขุนนาง ต่อมานะคะก็จะมี พระสงฆ์ แล้วก็ถัดมาก็คือชนชั้นของไพร่ ซึ่งไพร่นะคะจะหมายถึง สามัญชนหรือว่าคนธรรมดาแบบเราทุกวันนี้ค่ะ ถ้าเทียบกับในสมัยก่อนเนี่ยจะเปรียบได้กับไพร่เนาะ คือเป็นสามัญชนเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วๆไป ซึ่งไพร่นะคะจะมีรายละเอียดแยกย่อยกว่าคนอื่นเนาะ เพราะว่ามีไพร่เนี่ย3ประเภทด้วยกัน นะ ประเภทแรกนะคะเรียกว่า ไพร่หลวง อันที่สองเรียกว่าไพร่สม และอันสุดท้ายเรียกว่า ไพร่ส่วยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูรายละเอียดในของแต่ละแบบกันนะคะ อันแรกนะคะไพร่หลวง ไพร่หลวงขึ้นชื่อว่าหลวงเนาะ มันก็เหมือนเป็นแบบเป็นของหลวงอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าไพร่อันนี้นะคะ เป็นไพร่ที่ ทำงาน ให้กับ พระมหากษัตริย์นั่นเอง พระมหากษัตริย์พี่จะขอย่อเหลือแค่เขียนว่าคิงเนาะ ก็คือไพร่หลวงนะคะ ก็เหมือนอย่างที่บอกคือเป็นของหลวง ดังนั้นก็คือไพร่ที่ทำงานให้กับพระมหากษัตริย์ทำงานในวังนั่นเอง ต่อมานะคะไพร่สม ไพร่สมอันนี้เป็น ไพร่ที่ไป รับใช้พวกขุนนาง ไพร่หลวงนี่คือทำงานกับพระมหากษัตริย์แต่ถ้าเป็นไพร่สมนะคะจะเป็นไพร่ที่มาทำงานกับพวกขุนนาง ส่วนอันสุดท้ายนะคะไพร่สวยไพร่สวยนี่คือ เป็นไพร่ที่ ขี้เกียจทำงานนะคะ ในสมัยนั้นก็มีแบบนี้ด้วยนะคะคือไพร่สวยเนี่ยเป็นไพร่ที่ขี้เกียจมาทำงานก็เลยใช้การ ส่งสวยส่งสวยสวยในที่นี้คืออะไรที่เรา เรียนไปเมื่อกี้นะคะสวยเป็นหนึ่งในภาษีเนาะก็คือใช้การ ส่งเงิน ส่งเงินแทนการทำงานนั่นเอง เหมือนจ่ายเงินแทนแลกกับไม่ต้องทำงานอย่างเงี้ยเนาะก็คือไพร่สวยนี่เอง เป็นไพร่ที่ขี้เกียจทำงานนะคะแล้วก็เลยใช้การส่งเงินเข้ามาแทน และชนชั้นสุดท้ายชนชั้นที่ต่ำที่สุดนะคะก็คือชนชั้นทาสนั่นเองซึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยยังมีอยู่มากอยู่เนาะ เพราะว่าเราเพิ่งเลิกทาสตอนรัชกาลที่ 5 ในสมัยรัตนโกสินทร์ดังนั้นในสมัยอยุธยาเนี่ยก็เลยยังมีชนชั้นที่เรียกว่าทาสนี้อยู่นะคะ นี่ก็จบด้านสังคมแล้วต่อมาด้านสุดท้ายนะคะที่เราจะ เรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สมัยอยุธยาเนี่ยก็คือด้าน วัฒนธรรมนั่นเอง ซึ่งด้านวัฒนธรรมนะคะก็ พี่จะเลือกมาแต่เอกลักษณ์วัฒนธรรมสำคัญสำคัญที่ เคยออกสอบบ่อยๆก็มีหรือว่าเป็นเอกลักษณ์สำคัญที่ควรจะรู้นะคะว่าแบบมันเป็นเด่นๆเลยของอยุธยาที่ที่อื่นไม่มีเนาะ อันแรกนะคะที่จะพูดถึงก็คือ เป็นเรื่องของสถาปัตยกรรมนะคะ ก็คือมีเจดีย์ ย่อมุมไม้12เจดีย์ย่อมุมไม้12นี้นะคะจะมีหน้าตาแบบนี้ ซึ่งอันนี้ถือเป็น รูปทรงของเจดีย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของอยุธยาเลยนะคะ อย่างใน EP ที่แล้วอย่างเงี้ยพี่ก็ได้พูดเจดีย์ที่เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยใช่ไหมจำได้ไหมถ้าเจดีย์ของสุโขทัยจะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบิน หรือว่าดอกบัวตูมเนาะจะเป็นหน้าตาแบบนี้แต่ถ้าเป็นของอยุธยาเนี่ยจะต้องเป็นย่อมุมไม้12แบบนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองสมัยเนี่ยมีวัฒนธรรมที่เด่นเรื่องเจดีย์เหมือนกันแต่มันเป็นคนละแบบกันนะคะซึ่งตรงนี้น้องๆระวังสับสนนะคะ นอกจากเรื่องเจดีย์แล้วอยุธยาเนี่ยก็ยังเด่นเรื่องพวกประติมากรรมต่างๆด้วย แล้วก็มีเรื่องพิธีสำคัญนะคะในสมัยอยุธยาที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยก็คือพิธีที่ชื่อว่า พิธีถือน้ำพระพัดสัตยานี่เป็น พิธีสำคัญเป็นเอกลักษณ์ในด้านวัฒนธรรมในสมัยอยุธยานั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือเรื่อง เรื่องการมีละครใน ละครนอก แล้วก็ละครชาตรี คือในสมัยอยุธยามีความเจริญนะคะทางด้านวัฒนธรรมที่สูงมาก มีทั้งเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ประติมากรรม พิธีต่างๆ แล้วก็ยังมีพวกเรื่องการแสดงการละครด้วยนะคะ เท่านี้นะคะก็จบแล้วในเรื่องของ ประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยานะคะเนี่ยตอนนี้เรา จดมาครบทั้ง 4 ด้านแล้ว ภายในเวลาแค่ไม่ถึง 20 นาทีเองนะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยเนี่ย เราจบแล้วนะคะในเรื่องประวัติศาสตร์ในสมัยอยุธยาเนาะ ซึ่งก็ได้รู้ครบตั้งแต่ด้านการเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม จนถึงด้านวัฒนธรรมเลยเนาะ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ จบแล้วเนาะ ก็ถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากรอติดตาม EP ต่อๆไปของ ติวสังคมกับ Cattor ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย